สยามธุรกิจสวัสดีค่ะวันนี้คณะผู้บริหารสยามธุรกิจภาคตะวันออกมาเยี่ยมสวนปาล์มของท่านเอเย่นเป็นใครอยากให้ท่านแนะนำตัวเองสักนิดนึงแนะนำตัวเองสักนิดนึงค่ะ
ครับผม ชินพัฒน์กสิเลิกเอเย่น ประจำตำบล หนองสโหนแล้วก็มา มีแม่บ้านอยู่ทางนี้ก็เลยมีที่ดินทางนี้
ค่ะ
แล้วก็เลยมา
ทางนี้ที่บอกนี่คือเขตตำบลอะไรคะที่เรายืน
ปลูกปาล์ม ตำบลหนองเสม็ด
หนองเสม็ดและนี่ก็สุด ทะเลแล้ว
สุดทะเล
นี่คุณแม่บ้านแนะนำตัวเองสักนิดนึงชื่ออะไรคะ
ค่ะชื่อพรสวรรค์กสิฤกษ์ค่ะ
ค่ะก็อยู่เขตหนองเสม็ด
ใช่ค่ะ
หนองเสม็ด
พ่อบ้านอยู่เขตหนองสโหน
อ่า
โอ้โหพอดีเลยเนี่ยเราครอบคลุมทั้งสองหนองเลยนะ
สองหนอง <laughs>
แล้วก็เป็นเจ้าของสวนปาล์มแห่งนี้พื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่อะคะ เนื้อที่ทั้งหมดเลย
10 กว่าประมาณ12
ตั้งแต่เข้าประตูมานี่ประมาณกี่ไร่
ทั้งหมดจริงๆมัน
ที่มันทั้งหมดมัน 42 ไร่
40กว่าไร่
โอ้40 กว่าไร่
40กว่าไร่
แล้วแบ่งเป็นปลูกปาล์มอยู่ประมาณ
15ไร่นะ
ประมาณนั้น
ประมาณ15ไร่
15 ไร่โดยประมาณแล้วก็ยังมีเห็นบอกว่าปลูกโกงกางไว้ด้วย
ที่เห็นนะ
ที่ผ่านเข้ามาเห็นต้นโกงกาง ปลูกไว้เพื่ออะไร
เพื่อเป็นสิ่ง สภาพแวดล้อมให้มันสวยงาม
เฮ้ย
แล้วก็ ภูมิทัศน์
เอาเหรอเสริมภูมิทัศน์
ประมาณนั้น ภูมิทัศน์แล้วแต่ได้มีกุ้งหอยปูปลาเข้ามาอยู่ในนี้
โอ้โห
มันจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรา มีบรรยากาศที่มัน เขียวชอุ่มไปทั่ว
โอ้ ก็เรียกได้ว่าเอาพื้นที่บางส่วนเนี่ยปลูกโกงกาง
จะทำ ใช่
โอ้โหแล้วก็ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นสวนปาล์ม
สวนปาล์ม
แล้วปาล์มนี้ทั้งหมดมันอายุกี่ปีแล้วอะคะพี่
ปาล์มนี้อายุประมาณ13 ถึง 15 ปีประมาณนั้น
13 ถึง 15 ปีโอ้แล้วที่สำคัญเนี่ยนำผลิตภัณฑ์สูตรสยามธุรกิจของเรามาใช้ ใส่ปุ๋ยทางดินแล้วตอนนี้เริ่มฉีดพ่นเข้าที่ทลายเข้าที่ใบด้วย
ใช่ ใช่
แล้วเป็นยังไงบ้างผลที่ได้มา
ผลผลิตก็รู้สึกจะดีขึ้นกว่าใส่ปุ๋ยอย่างอื่นเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เสร็จแล้วก็จะใส่ ปีงประมาณ3 ครั้งถึง 4 ครั้ง
โอ้ก็รอฝน
รอผล
เราใส่ปุ๋ยแต่ตอนนี้มาเพิ่มฉีดพ่น
ฉีดพ่น
ทางใบแล้วเป็นยังไงมั่งทลายที่ได้
ทางใบด้วย เริ่มโตขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็น้ำหนักดีขึ้น
โอ้
สวยสวย
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมภาพบรรยากาศในสวนปาล์มว่าทลายใหญ่ขนาดไหนแล้วที่สำคัญเนี่ยเห็นบอกว่าลูกปาล์มเนี่ยทลายปาล์มเนี่ยมันสุกเสมอกันด้วย
อ่าฮะใช่
แล้วแก้ปัญหาปาล์มกระเทย
แก้ปัญหาบางกระเพได้ใช่
นี่เจ้าของสวนยืนยัน
อ่า
และที่สำคัญนะคะช่วงที่ผ่านมาก็ปาล์มไม่ขาดคอแล้วก็ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นแล้วก็ราคาก็ดีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
เยี่ยมเลยเดี๋ยวเราให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศในสวนกันสักนิดนึงเดี๋ยวพาไปชมกันเลยค่ะ
ครับ
ธรรมดามันชุ่มฉ่ำเนาะ
เออ ระยะสัก10 วัน หนากันไม่ต่างกัน มา
อืม
ประมาณนั้น
อ
มันืมีสลายใหญ่ๆ
ม โอ้นี่เต็มคอเลยอ่ะ
อ๋อถ้ายังไม่ใหญ่นี่ก็ใหญ่
ก็พาเขาฉีดด้วย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอย่างเดียว
แต่ วันอาทิตย์ที่ฉีด
อืม
คน
นั่นแหละสัก15 วันครั้งกำลังดี
ใบ
ไม่เนี่ยลายเนี่ยแดงเลยน่ะ
มากอะไร ไม่มากอะไรนะตามนั้น ประมาณว่า8-90 ต้นนะ
แล้วตัดทีนึงได้ประมาณกี่ตัน ถ้าฉีดอาจจะ3,000ก็จะเป็น6,000ต่อรอบ ดีไหม วันแล้ว อ้าวเหรอคะ
ตกตามเอา ตัดมาหลายปีแล้ว
ค่ะ นี่ พวกวัดคงวัดค่าอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
รสชาติดี
ได้ น้ำมันที่ว่าเอาไปเช็คไหมคะ
อ๋อแต่ก็ไม่ต้อง รู้สึกจะดี
อ๋อ
เริ่มมา
อันนี้หมากอะไรอ่ะ โอ้ มันสูงแล้วทลายมันใหญ่ อืม
พวกนี้อะไรใหญ่
กูเนี่ย แทงลงมาเนี่ยเผลอ
แล้วมะพร้าว
ๆต้นเลยเหรอนะ
กระจายแต่นี่มัน
ปาล์ม
เยอะมันจะได้คน
ต้องเยอะ
ดูนะเนี่ยคนท้องร่องเงียบไปไม่รอดนะ
เรามันไม่ต้อง ห่วงเรื่องน้ำใช่ไหมคะ
แล้ววิ่งไม่ได้ จะไม่ข้าวไม่ได้
โอ้โหเนาะขึ้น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 ทุกต้น
ระยะที่น้ำมันเริ่ม
โอ้ยหมาก
อ๋อ หมากก็ใส่ปุ๋ยใช่ไหมคะ เออใส่หมด
ต้นอวบอ้วน
เออกล้วยอะกล้วยก็มี
ใบเขียว
โอ้สูงมากจริงๆเป็นเพราะว่าเราปลูกต้นหมากแข่งหรือเปล่า
แย่งแสงกัน แต่เขาบอกว่าให้ ฟันกาบออกเพราะยิ่งฟันมันจะยิ่งสวย
เอาเหรอ
เขาบอกฟันแต่ฟันอย่าให้มันหมดเนี่ย
อืม
ไม่รู้นะ ไม่รู้นะเขาว่างั้น
ลากก่อนไปก่อนนะ
ฮะ
ไปก่อนนะ
ได้ แล้วไม่ยอมบอก
เออ ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าพี่ ข้าวเหนียวอร่อย
มายาง
อืม พี่ก็มีทุกอย่างเลยเนาะในสวนน่ะ
มัน
มัน5 นาทีหรือ10 นาที
อร่อยเนี่ย
อันนี้ไม้ตี
ยอดมันอ่ะ
ยอดมันอะต้มจิ้มน้ำพริกอร่อย
ไม่ต้มอะกินกับ
จิ้มดิบ
ไม่กินไอ้มันอันนั้นเหรอมันที่เอาไปทำขนมเหรอ
ส้มตำอ่ะกินดิ เออมัน5 นาทีอ่ะ
5 นาที
อันนี้ไม้เสียบทางเลย
อ๋อทำไมถึงเรียกว่ามัน5 นาที
ต้ม5 นาทีสุก
อ๋อเหรอโอ้เยี่ยม
จริงเหรอ
เนี่ย
นี่
เอาเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย
เนื้อมันแตกมันไม่เหมือนมันไอ้ที่มันทำแป้งมันนะ
ตะเคียน นี่ตะเคียน
อ้าว
โอ้
แล้วที่ทำแป้งมันคือมันอะไรอ่ะ
ใหญ่มาก
มันสำปะหลังมันเป็นพันธุ์ระยองหนึ่งพัน
อือหือ
ต้นตอน
เดี๋ยว
ว้า
แต่5 นาทีสำหรับเอามากินเอามาเชื่อม
เห็นเขาเรียก 5 นาทีก็หมดก็ยังงง
ได้จะได้
นึ่ง5 นาที
อ๋อนี่
เหรอเห็นมีหลายนะคะ5
สุดแดนใช่ไหมคะ
นาที
โอ้เนี่ยฟาร์มอะ
นี่ไม้ตะเคียน
เพิ่งรู้เหมือนกัน
โอ้ไม้ตะเคียนก็มี
เคียน
สรุปแล้วปลูกไว้ทุกอย่างเลย
ยางนาตะเคียนดีจังเลย
ออกได้เปล่า
ได้เปล่ารถขวางทาง
ใครเข้ามา
แล้วยังไงวะแล้วทำไมมันออกมา
อะไรของเราอย่าง
อ๋อมันอ้อมมาด้านนี้เราก็
อ้อมมาบน
โอ้
พาเขาจะพาเดินไปไหน
พาเขาพาเดินครบเลย เดินรอบเลยอ่ะ
มีไม้ตีใหญ่ๆ
อืม โอ้มีทุกอย่างในสวนจริง
อันที่จะตัดมีปลูกอยู่
อ๋อ
หากไม่ใส่มะพร้าวด้วยล่ะ
ปล่อย นะ
ไม่ใส่มะพร้าวด้วยล่ะ
แล้วนี่
ก็นี่ไงวะคะ
ไม่หมายถึงว่าเอาปุ๋ยใส่
เปล่าว่าไม่เอาปุ๋ยใส่มะพร้าวด้วย
ใส่ด้วย
อีตรงนู้นน่ะอีตรงที่รกๆอ่ะ ต้องทำโคนแล้วก็ใส่
ทำผม คนงานยังไม่ว่าง
มะพร้าวมันมีจ้อนเนี่ย
มีหลายส่วนมากคนงานไม่ว่าง
อันนี้ต้นว่านะคะ ฮะ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ว่า ไม่ใช่
ไม่ใช่
มีทุกอย่างอ่ะ
ว้าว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 
จนมันจะอยู่ด้วยกันไปหมดแล้วมันกลืนกันไปหมดแล้วเนาะ ไม่รู้อะไรเป็นไร
อันนี้ตะเคียน
อืมโหต้นใหญ่อะเนี่ย ปลูกไว้นานแล้วหรือว่ามันเกิดเองอะคะ
อันนี้ปลูก
สูงนิดเลย
5 ปีประมาณ5 ปี
โอ้
ตรงไหนเว้ย
เดี๋ยว หมานี่ต้องลุกก่อน
ก็ดีนะคะเนี่ยรอบๆนี้เนาะต้นตัดได้ โอ้ก็เหมือนมีรายได้
มะพร้าวเหรอ
ถ้าเดือนละ5-6 หมื่นก็โอเคนะ
นะ มะม่วงของน้องเรามี ลูกเขานะ เห็นป่ะ
นี่
มันสูงเลย
ทลายนู้น อย่างใหญ่อะข้างในอะ
อืม
ว้า กี่ชั้นน่ะ
เข้าไปแอะ
หนึ่งสองสามสามชั้นน่ะต้นข้างในอะ
แอะเข้าไปเลย
เออ
เข้าไปเลยรถ
เขามาทางนี้แล้วก็ต้องให้มันลงถนน
เยี่ยมเลย เนี่ยถ้าได้แบบปาล์มสามชั้นสามชั้นสามชั้นทำไมจะไม่ได้นะ
ย้อนมานี่
รอบหนึ่งอะ ประมาณ6-7 ตัน
ย้อน
พืชอะก็เลยทำให้มันเหมือนแข่
แข่งกันโต
งโต
เหรอ หาแสง
นึกว่าเราตัด
แต่ตรงเนี้ยจะสูงกว่าอื่นตรงเนี้ย
เพราะว่าต้นไม้มันเยอะ
ใช่
มันสู้
ใช่ สูงมากเลยแสง
เออ
ใช่
ต้นตะเคียน ยางนา
ตายแล้วต้นตรงแนวเหรอ
ต้นไม้จะติดมาไล่รถ
ช่วงท้ายแล้วเดี๋ยวให้พี่เขาได้ฝากอะไรกับท่านผู้ชมที่ทำปาล์มอยู่มั่นใจไหมคะกับการใช้สูตรสยามธุรกิจของเรา
เดี๋ยว
มั่นใจไหมคะ
หนังสือพิมพ์อยู่ข้างหลัง
มั่นใจถ้ามั่นใจ
หนังสือพิมพ์อยู่ข้างหลัง
มั่นใจ
แล้วก็มาเห็นผลผลิตแบบนี้แล้วโอเคไหมคะ
โอเคฮะ
นี่เขาเรียกว่ารอยยิ้มของเจ้าของสวน ที่ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น
อือฮึ
แล้วก็ของทุกอย่างในสวนก็กำลังเจริญงอกงาม
ครับ
และล่าสุดนี้ปลูก อะไรต้นโกงกางไว้ประมาณกี่พันต้นนะคะ
5,000 ต้น
5,000 ต้นเดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยสยามธุรกิจแล้วก็จะได้โตไวๆและจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวใครที่สนใจก็สามารถที่จะมาเที่ยวได้ใน
เดี๋ยว อ่า
เบา
เขตของตำบล
ครับ
หนองเสม็ดนะคะก็จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่
หมู่ 2ตำบลหนองตะเม็ด
หมู่ 2ตำบลหนองเสม็ด
บ้านท่าตะเภา
ค่ะแล้วก็จะได้เห็นในส่วนของใครที่อยากจะมาปั่นจักรยานก็อนาคตก็จะได้มา
อนาคต
แล้วจะมีกุ้งหอยปูปลาด้วย
คนแรก
มีนะ
พี่วนาจองแล้วเหรอ
คนแรกจะมาปัด
พาใครฉันมาปั่นเนี่ยโอ้ยลกอย่างเงี้ยฉันมาปั่นยังไงเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวต้อง
เดี๋ยวเขาปร
เดี๋ยวแยกั
บ
ทำเป็นอีทาง
บูม
ทำเป็นทาง
เทปูนรอบเลย
เดี๋ยวต้องปรับภูมิทัศน์ก่อนเพราะตอนนี้กำลังอนุบาลต้นโกงกางอยู่
อันนี้แบบ อนุบาล กลาง
เนาะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่มากๆเลยที่ให้สยามธุรกิจของเราได้มาเห็นในส่วนของสวนปาล์มที่ได้มีโอกาสใช้ผลิตภัณฑ์สูตรสยามธุรกิจของเราแล้วก็ได้เห็นรอยยิ้มของเจ้าของสวนที่ได้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้วก็เดี๋ยวจะมาตามเก็บภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมว่าหลังจากที่ช่วงปาล์มขาดคอนี่มันเป็นช่วงท้าทาย
นะฮะครับ
ช่วงปราบเซียนว่าหลังจากที่ใส่ปุ๋ยสยามธุรกิจทางดินแล้วก็ฉีดพ่นนะเข้าไปที่ทลายแล้วก็รวมถึงทางใบด้วยแล้วผลที่ได้จะเป็นอย่างไรฉันถ้าลองนิธิเห็นวันนี้แล้วชื่นใจไหมคะ
ชื่นใจครับ
เห็นผลผลิตของพี่เขาแล้วเนาะ
พอลูก ปาล์มลูกใหญ่
ใช่ไหมทลายเบ้อเร่อเลยอะถ้าตกลงมานี่ใส่ตกโดนตัวนี่แบนเลยนะ
แล้วตัวแบนเหรออ๋อหมายถึงทลาย
เพราะฉะนั้นต้องคอยระวัง วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะสยามธุรกิจสวัสดีค่ะ
นึกว่าปุ๋ย